เริ่มต้นเดือนมาก็มีดราม่าที่ต้องตามเผือกกันแล้วล่ะเพราะว่ามีประเด็นของคุณมดดำ
ค่ะ
คชาภาขึ้นมาบอกว่าประกาศว่ายุติแต่ว่าขอพักชั่วคราวนะ
ยุตินี่คือ
ยุติแค่3วัน
ยุติการทำรายการแค่3 วัน
เป็นพิธีกรนะฮะไม่ได้ยุติรายการนะฮะยุติการเป็นพิธีกร3วันก็คือพักบทบาทการเป็นพิธีกรก็ประกาศผ่านรายการข่าวใส่ไข่
อืม ค่ะ ก็คือแสดงว่าระหว่างนี้เนี่ยยังมีรายการอยู่แต่ว่าคนอื่นเนี่ยมาทำหน้าที่พิธีกรแทนอ๋อ
มีรายการอยู่ ใช่ก็มี 3คนที่พักก็มีคุณมดดำนะครับมีดีเจบุ๊กโกะแล้วก็คุณน็อต
ค่ะ อืม อืม
ซึ่งหลายคนสงสัยว่าอ้าวแล้วทำไม3คนนี้จู่ๆต้องพัก
อืมอืม
เกิดจากอะไรแล้วมันมีกระแสที่กสทช.เรียกพบด้วย
ค่ะ ใช
ว่า
่
เรียกไปคุยว่าการนำเสนอรายการเฮ้ยมันเป็นเทปไหนกันแน่
คือถ้าเกิดว่ามีคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวก่อนหน้านี้อาจจะรู้สึกตกใจว่าอ้าวมันมีอะไรเกิดขึ้นหรอซึ่งวันนี้เนี่ยพี่โอมเองก็จะมีการเล่าย้อนกลับไป
ตกใจ เดี๋ยวย้อนไปนิดหนึ่งว่าต้นเหตุสาเหตุหรือว่าต้นตอนเนี่ยเกิดจากอะไรเพราะว่าเกิดจากที่เป็นสิ่งที่วิพากษ์วิจารณ์กรณีคุณแอน จักรพงษ์ผู้ชมครับ
ค่ะ
ที่เป็นนักธุรกิจสาวข้ามเพศใช่ไหมไปรายการในเทปวันที่2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อืมเป็นประเด็นใหญ่โต
และประเด็นที่ว่ามีการพูดถึงเรื่องของแฟนหนุ่มชาวเยอรมันเรื่องเซ็กจัดน้องจอยได้ดูไหม้ล่ะบอกว่าเซ็กจัดมากจนเกินไปเลยนะพาดพิงแฟนเก่าด้วย
โอ ได้ดู ตายแล้ว อืม
คือ Miss Universe 2018
ก็คือแคทรีโอนา เกรย์
พูดถึงว่าเชื่อมโยงไปว่าทำไมถึงเลิกกันที่เคยคบโน่นนี่นั่นแล้วก็มีประเด็นที่ว่าไปแย่งเขามาหรือเปล่า
น้องแคทของเรา ประเด็นคือหลายคนเนี่ยโฟกัสเรื่องของคำพูดนี้มาหลายครั้งแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณแอนเองเวลาให้สัมภาษณ์เรื่องของความรักมักจะพูดถึงคุณแคทอยู่บ่อย
ใช่ คราวนี้เดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องของแฟนเก่าเลยนะฮะอย่างคาริโอนาเกรเนี่ยนะฮะเป็นนางงามจักรวาลมา6ปีถามว่าแย่งเขามาหรือเปล่านะฮะคราวนี้คุณแอนบอกว่าไม่ได้แย่งนะ
ๆอืมอืม ค่ะ อืม
คือผมไม่ได้แย่งของอย่างนี้เนี่ยมันปรบมือข้างเดียวมันไม่ดัง
อืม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  โอ
พูดแบบนี้ในรายการเลยนะฮะอัน้นี้คือประเด็นแรก
ค่ะ
ส่วนประเด็นที่2เรื่องของการเลิกลา
อ่าอ่า
กับแฟนคนนี้แหละนะที่บอกว่าทำไมถึงเลิกกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ สาเหตุของการเลิกคืออะไร
สาเหตุของการเลิกเดี๋ยวจะไม่ได้บอกว่า เซ็กจัดจริงไหม คุณมดดำถามเลยนะ
อืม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 
คุณแอนบอกว่าแหม ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยแต่เช้าทีหนึ่งกลางวันทีหนึ่งกลับมาทำงานดึกๆ
โอ้โอ้โอ้
4-5 รอบใช้คำว่าไปทำงานไม่ได้นะ
คือแทบจะไปไหนทำอะไรไม่ได้เลย
บอกว่าอย่าใช้คำว่าไปทำงานไม่ได้ใช้คำว่าเดินไม่ได้เลยดีกว่า
อืม โอ้โห
หนักนะอันนี้เป็นการนำเสนอที่พูดมาบอกว่าเป็นเรื่องราวแบบนี้อยู่เรื่อยๆและเรื่องของการคบซ้อน
อ
คืบซ้อน 4คนบอกว่าคุณแอนมีผู้ชายอยู่ในบ้านเนี่ย4คนจริงหรือเปล่าคุณแอนบอกว่าไม่ได้มี4คนนะจ๊ะ
ม อุ๊ ค่ะ อืม
ทุกอย่างคุยกันแล้ว4คนนี้คุยกันแล้ว
คือลงตัวแล้วว่าจะคบกันสี่คนพร้อมๆกัน
ฉะนั้นบอกว่าคบซ้อนไม่ได้
ไม่ได
คบซ้อนไม่ได้เพราะว่ามีการพูดถึงว่าเอาอะไรมาวิจารณ์ว่าฉันคบซ้อนคราวนี้ถามว่าและคนที่คบกันเนี่ย
้ อืมอืมอืม อืม
ประเด็นอยู่ที่อะไรนะแม่น้องจอย
อะไรคะ
ประเด็นอยู่ที่ว่าเป็นพี่น้องกันไง
อืม
พี่กับน้องต่อยกัน
อืม
ทะเลาะกันเพราะอยู่บ้านเดียวกันเพราะว่ามีคุณแอนอยู่ตรงกลางงงไหม
อืม
เหมือนว่ามีนางเอกหนึ่งคนแล้วก็มีพระเอกกับตัวโกงหรือว่าเป็นพระเอกกับพระเอกเนี่ยมาต่อยกัน
<laughs> อ๋อ เอออันนี้เป็นความฝันของหลายคนนะที่แบบว่ามีผู้ชายแย่งฉันอะไรแบบนี
แล้วมันก็ไม่ดี
้ อืม
และผลสุดท้ายมันปิดจบที่ว่าก็ต้องให้คนที่เป็นฝ่ายพี่ไปอยู่ต่างประเทศเลยเพราะต้องเลิกกันไป
นี่ยิ่งกว่าละครอีกนะ
นี่ยิ่งกว่าละครอีกและคราวนี้คุณผู้ชมครับมีภาพหนึ่งไม่รู้ว่ามีทีมงานมีภาพหรือเปล่าที่มีผู้ชายอีกหนึ่งคนที่ไปนั่งกับคุณแอนในวันนั้นด้วยอันนั้นเป็นดีกรีนักฟุตบอลชาวตุรกีเลยนะฮะ
อืม ค่ะ โอ้
แล้วคราวนี้มันก็มีประเด็นบอกว่าเอ๊ะคนนี้หรือเปล่าที่ไปถ่ายเขาเรียกว่าโฆษณาเป็นโฆษณาน้ำหอม
อ่าอ่าอ่า
ที่ตอนนั้นบอกว่าถอดจริง
ค่ะ
ถอดจริงถอดหมดทุกอย่างเห็นหมดเลยนะแล้วมีนายแบบประมาณ
อืม
4-5 คนมีถ่ายเห็นหมดทุกเรือนร่าง
อู้เหรอ
บอกว่าจูบจริง
อ๋อภาพเมื่อกี้อะนะ
ถอดจริงแก้ผ้าจริง
จริงดิ
หนังเนี่ยความยาว5 นาทีโปรโมทไปแล้วทั่วโลก
เฮ้ยจริงด
เขาบอกว่าจริงๆด้วยในโฆษณานั้น
ิ ฮะ เดี๋ยวก่อนอันนี้เรื่องจริงเหรอ
ลองให้ทีมงานเปิดภาพที่เป็นการถ่ายในอ่างที่มี3คนโอบเนี่ยนะฮะเขาบอกว่า5
แรงมาก
นาทีนะฮะในคลิปนี้และมีคนดูเนี่ย50 ล้านวิวใน1 เดือน มีเซ็กจริงๆด้วยคราวนี้ก็เลยบอกว่าเนี่ยแห้ละคือสาเหตุของการชกต่อยกัน
โอ ฮะเหรอ
หึง
เอาหึงหวง
แต่กระทั่งที่คนที่หึงเนี่ยก็คือถ่ายด้วยกันทั้งหมดนะแต่ก็หึงกันเองอ่ะ
อ๋อเหรอ
แล้วก็เลยต่อยกันแล้วก็มีนายแบบอีกคนหนึ่งคราวนี้ก็เลยมีการพี่น้องทะเลาะกันฝั่งแม่ของผู้ชายก็เลยโทรมาคุย
อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็ให้ไปเคลียร์กัน
อืม
ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะไปอยู่บ้านเดียวกันแล้วไปเคลียร์กันตกลงกันผลสุดท้ายมาปิดจบว่าตอนนี้เหลืออยู่คนเดียว
อืมอืม อืมคนเป็นน้องอะเหรอ
อันนี้ คือคุณแอนบอกว่าถ้าผู้ชายเนี่ยที่เลิกกันไปเนี่ย
อืม
คนล่าสุดเนี่ย มีเงินเดือนนะ
อ่าอ่า
7 หลักนะ
คือคุณแอนเป็นคนให้
ไม่ใช่7 หลัก แต่เขาไม่ใช่ผู้ชายขายตัวคุณแอนบอกนี้ไม่ชอบผู้ชายขายตัวไม่ได้เลี้ยงดูใครคนที่มาอยู่นี่เป็นสามีก็จริงแต่ต้องทำงาน
อืมอืม อืม อ๋อ
แต่บอกที่เลิกไปเนี่ยไม่ใช่แค่เซ็กจัดอย่างเดียวไม่ทำงานขี้เกียจไม่ยอมอะไรเลยแต่ก็มีทำเงินแบบว่าเอาเงินตลอด
อ๋อ
อันนี้คือประเด็นที่คุณแอนอันนี้ผมพยายามสรุปให้นะฮะ
ค่ะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็มีผู้ชายหนึ่งคนที่ไปนั่งอยู่ในรายการด้วยก็คือเป็นหนุ่มอีกคนชื่อว่ากัปตันมาร่วมรายการด้วย
อ่าเห็นเห็นอยู่เห็นในรายการ
คราวนี้ก็เลยบอกว่า จาก4เหลือ3คนหรือยังไงหรือจะมีขอเพิ่มไหมหรือจะหาเพิ่มหรือเปล่า
อืม
คุณแอนบอกว่าคนที่ไปด้วยเนี่ยก็ร่วมถ่ายโฆษณาด้วยนะฮะแต่บอกว่าทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยต้องศึกษาดูใจกันก่อนเหมือนเป็น case study
อืม
ว่าผู้ชายคนนี้อยู่ด้วยกันแล้วรอดไหมไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวนะฮะเรื่องของชีวิตคู่เรื่องของบนเตียงทุกเรื่องเลยคุณแอนพูดหมดเลย
อืม
แล้วก็ไปสอบถามว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้ที่เป็นดีกรีนักฟุตบอลชาวตุรกีเนี่ย
อืมอืมอืม
ทำไมชอบคุณแอน
อืม
ก็เลยบอกว่าคุณแอนเห็นครั้งแรกก็ชอบเลย
เหรอ
เป็นคนผิวสวยนะผิวดีมากเห็นในรูปว่าชอบแล้วถ้าพอมาเจอตัวจริงเนี่ยผิวดีกว่าเดิมอีกคราวนี้นะฮะเรื่องราวเนี่ยอันนี้คือบทสัมภาษณ์เรื่องเซ็กก็ดีเรื่องของผู้ชายเรื่องของบนเตียงก็ดีพอด้านของคุณกัปตันบอกว่าผิวจริงสวยมากปุ๊บมันโยงไปสิฮะน้องจอย
อ่า อืม อืม ค่ะ อืม
โยงไปการ tie-in
อื
ขายสินค้า
ม ค่ะ
ขายแบรนด์นี่แหละเลยเป็นปัญหาขึ้นมาว่าสิ่งที่รายการตบท้ายคือการขายอาหารเสริมนะฮะ
อ่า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  อืม
ที่เน้นไปที่ตัวคุณแอนในฐานะที่เป็นผู้หญิงผิวขาวมาก
อ
ซึ่งจืริงๆคุณแอนเนี่ยเธอเป็นคนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะฮะในคอมเมนต์ชาวเน็ตต่างๆหรือว่าหลายสื่อพูดถึงว่าคุณแอนขาวจริงเพราะมีเชื้อสายจีน
ม ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
ขาวด้วยกรรมพันธุ์เขาเรียกว่าพันธุกรรมใช่ไหมกรรมพันธุ์พันธุกรรมได้หมดเลยเพราะว่าเกิดมาเป็นลูกหลานคนจีนปรากฏว่ามีการเชื่อมโยงเนี่ยหลายคนไม่ค่อยโอเคบอกว่าการเอาอาหารเสริมมาขายในรายการแบบนี้ผมว่าพิธีกรที่ดำเนินรายการเนี่ยไม่ค่อยน่ารักเลยอันนี้เป็นการพูดท้วงติงจากชาวเน็ตนะฮะบอกไม่ค่อยน่ารักที่รับงานและ
ใช่ อืม
tie-in สินค้าโดยเอาเรื่องอื้อฉาวมาเป็นตัวนำสินค้าโดยเฉพาะเอาเรื่องของบุคคลที่3เนี่ย
อืม
มาพูด
อืม
ก็คือทางด้านของ
แคทรีโอนา เกรย์คือที่หลายคนเนี่ยรับไม่ได้ก็คือเป็นประเด็นของคุณแคทนั่นเองเพราะหลายคนมองว่าการที่คุณแอนเนี่ยเอาเรื่องราวในอดีตเป็นเรื่องราวส่วนตัวของคุณแคทมาพูดมันเป็นเรื่องที่ไม่สมควรและยิ่งว่าคุณแคทเองเนี่ยก็เป็นบุคคลสาธารณะได้ตำแหน่งไปถึง
ใช่ ใช่ใช่ อืม ครับ
Miss Universe ด้วยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเธอเองนะคะคุณแคทเนี่ยที่บอกว่าเคยเป็นแฟนเก่าของแฟนของคุณแอนเนี่ย
ใช่ใช่สวยจริง อ่า
แฟนหนุ่มคนนี้คือคนที่เป็นข่าวตอนที่มีการแอบปล่อยคลิปสุดสยิวของคุณแคทออกมาคือคนเดียวกันเลย
อืม
ซึ่งคุณแคทเขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยแหละเขาตกเป็นเหยื่อของแฟนเก่าด้วยซ้ำเป็นแฟนเก่าจอมหื่น
เออ
แล้วคือการที่คุณแอนมาพูดแบบนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นการเหยียดเพศด้วย
คุณแอนบอกว่ารู้หมด ว่าผู้ชายคนนี้เวลามีเซ็กชอบถ่ายคลิปแล้วบอกคุณแอนบอกว่าเห็นของผู้หญิงทุกคนมาหมดแล้ว
อืม มันเหมือนเป็นการตอกย้ำความเจ็บปวดของคุณแคทเลยนะ
ใช่คือเห็นมาหมดแล้วแล้วก็ดูมาหมดแล้วแล้วเขาก็ภาคภูมิใจในไซส์8นิ้วของเขาที่คุณแอนพูดแบบนี้ในรายการ
อืม เขา
อันนี้มันเป็นข้อมูลที่พอแบบนำเสนอไปแล้วเฮ้ยมันดูแรงไปนะ
เออเออเออ ใช่ใช่อันนี้แรง
แล้วพอ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง20บวกครับแล้วพอมาอยู่ในรายการแบบนี้มันก็คนดูหลากหลายอายุ
มันอืม ใช่ใช่แล้วคือคนที่เสียหายก็คือความที่คนที่เป็นผู้หญิงอ่ะต่อให้เขาจะเป็นชาวต่างชาติแต่ว่าศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิงอ่ะมันก็คือมีอยู่ในตัวผู้หญิงทุกคน
เออ ครับ นี่แหละครับที่ผมพูดมาทั้งหมดเล่ามาทั้งหมดคุณผู้ชมเป็นแค่ส่วนหนึ่งในรายการที่สรุปกันมาในเทปวันที่2กุมภาพันธ์ในรายการแฉลองมีโอกาสไปย้อนดูกันได้เพราะเทปนี้ยังอยู่ใน YouTube นะครับคือล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่1ที่ผ่านมานะครับคุณมดดำก็ประกาศพักหน้าจอนะครับของรายการแฉเนี่ยเป็นพิธีกรใน3วัน
อืม
หลังที่กสทช.ตำหนินะครับเทปคุณแอน จักรพงษ์ครับน้าจอยเพราะบอกว่าได้มีการเชิญคุณแอนไปแล้วก็พูดถึงต่างๆแต่วันนั้นมี3คนที่เป็นพิธีกรมีคุณมดดำแล้วก็มีดีเจบุ๊กโกะแล้วก็มีคุณน็อตนะฮะวรฤทธิ์ที่เป็นพิธีกรร่วมในวันนั้นก็เลยประกาศกลางรายการข่าวใส่ไข่เมื่อวันที่1มีนาคมที่ผ่านมาบอกว่าขอพักก่อน3วัน
อืม ค่ะ
นะฮะวันที่2 3 4แล้วน่าจะถึงวันที่5ด้วยไม่แน่ใจนะฮะประมาณนี้
แค่3 วันเท่านั้น
3 วันนะ3วันนะไม่ใช่3วัน3วันนะฮะที่พักกันไปแล้วก็เลยบอกว่าน้อมรับผิดชอบตัวเองทุกอย่างเลยแต่อยากรู้จังว่ากสทช.เรียกไปคุยจริงหรือเปล่า
อื
หลายคนถามแบบนี้นะว่าไปเรียกจริงหรือเปล่าหรือไปตำหนิเรื่องอะไรแล้วบางคนบอกว่าอุ๊ยถ้าแบบพัก3วันแบบนี้มันมีผลต่อรายการหรือเปล่า
ม ค่ะ
คือคุณมดดำพูดเลยนะบอกไม่มีผลนะรายการยังอยู่
คือรายการเขายังมีแล้วก็ยังดำเนินต่อไปแค่ว่าตัวเขาเนี่ยแล้วก็พิธีกรอีก2ท่านไม่ได้มาเป็นพิธีกรร่วมในรายการแค่3วันนี้เดี๋ยวพ้น3วันนี้ไปก็กลับมาทำหน้าที่พิธีกรเหมือนเดิม
ใช่ ครับก็น้อมรับแหละครับว่าไป ขอใช้คำว่าพิจารณาตัวเองคุณมดดำพูดแบบนี้นะครับไปพิจารณาตัวเองว่ายังไงต่อไปแล้วหลังจากนี้เรื่องของผู้ใหญ่เรื่องของกสทช.ไปตำหนิ
ค่ะ อืม
อันนี้ยังไม่มีข้อมูลออกมาเพราะเมื่อวานผมก็ดูในรายการข่าวใส่ไข่เหมือนกันก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ย
ค่ะ
<laughs> สรุปยังไงตอนแรกเข้าใจว่าจะไม่มีแฉแล้วหรอเพราะว่าแฉเนี่ยเป็นรายการที่ตอนนี้ต้องยอมรับนะฮะว่าเป็นรายการที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
แล้วคือแบบว่าเขาเรียกว่ายังไงสปอนเซอร์สินค้าต่างๆเข้าเยอะมาก
ใช่ใช่ เมื่อวานตกใจบอกนึกว่าไม่มีรายการแฉแล้วอ๋อไม่ใช่คือพักบทบาทพิธีกร3วันเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวหยุดรายการแฉตอนนั้นเนี่ยพี่หนุ่ม
อืม ค่ะ
กรรชัยยังแซวๆอยู่เลยว่าอ้าวตกงานแล้วเหรออะไรอย่างงี้
ยังยังยัง
บอกว่าไปทำแบบว่า ก็ยังมีข่าวใส่ไข่อยู่นะฮะทางด้านของแองจี้โปรดิวเซอร์ของรายการก็ยังแบบว่ายังแซวกันอยู่เลยนะแต่ว่าก็ให้กำลังใจแล้วกันในเรื่องของผิดก็ว่าไปตามผิดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พิจารณาตัวเองทุกสิ่งอย่างมันเข้าที่ลงตัวเดี๋ยวคุณมดดำก็แล้วก็ทีมงานน่าจะกลับมามอบความสุขในรายการแฉของเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้คือดราม่าของมาที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นตอนต้นเดือนที่ผ่านมาพูดถึงมาตลอดนะเห็นคุณแอนเองตอนนี้ก็จะเอาเรื่องเอาราวเหมือนกันสำหรับคนที่วิพากษ์วิจารณ์นะฮะว่าใครพูดถึงเธออย่างไรอะไรยังไงที่เสียหายหายเนี่ยเดี๋ยวเธอพร้อมจัดการเพราะว่าตั้งแต่คุณแอนไปออกเทปมาก็มีใช่ไหมในวงการบันเทิงมีหนึ่งคนที่พูดถึงนั่นแหละใช่ไหมล่ะอีกหนึ่งคนนั่นแหละ
อืม อืมใช่มี เป็นประเด็นเลยตอนนั้น
เป็นประเด็นเหมือนกันนะฮะที่เป็นผู้จัดเวทีนางงามนะแต่ว่าก็ถกเถียงกันตั้งแต่ต้นเดือนเทปออกปุ๊บเนี่ยถกเถียงกันมาจนถึงทุกวันนี้นะยังไม่จบนะ
ค่ะ ใช่
ยังมีจนมันเป็นดราม่าของเนี่ยแหละพิธีกรรายการแฉ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอดูต่อไปว่าบทสรุปของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรแล้วคุณแอนเนี่ยจะเอาเรื่องเอาราวใครบ้างนะคะ
ครับ เดี๋ยวต้องรอดูเดี๋ยวอัปเดตที่นี่อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ